สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้าครับผมพี่น้อง สิพาพี่น้องมายามแมงคามคือเก่าแล้วครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็มีคือเก่าพี่น้อง หลังแรกเฮา ตัวใหญ่ส่ำ นี่ครับ บ่แม่นคลิปเก่าเด้อ แล้วบ่แม่นตัวเก่าพร้อมพี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ตัวใหญ่พร้อมตัวนี้ โอ้ มีมาทุกมื้อเลยครับผมพี่น้อง อู้ เหี่ยแล้วครับ นี่ครับ เพิ่งหม่นดินขึ้นมาเลย ขออนุญาตเก็บครับ ครับผมพี่น้อง ได้มาสองแต้มแล้วครับ ไปครับ ต่อไปครับ มื้อนี้เอาซาเล้งมาพี่น้อง ช้าเด้อ ต้องรีบครับผม เพราะว่าต้องไปทำงานครับ นะครับพี่น้อง ตัวนี้เหลียวไปทรงดำๆ อยู่ครับ บ่ได้มาใส่หลายปีแล้วครับหม่องนี้ ยังมาคือเก่าพี่น้อง ใหญ่มาใส่ครับ นี่ ตัวเมียครับผม เก็บครับ เพิ่งหม่นขึ้นมาจากขี้ดินแล้วครับเนี่ย โอเคครับผมพี่น้อง เก็บครับ มาครับอีกหลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่มากนี่มาเลยครับ นี่ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง โอเค เก็บก่อนครับ นี่ โอ้ ตัวโคตรใหญ่เลยครับ บ้านผมเอิ้นเขาส่งนะพี่น้อง โอ้ รถไหล รถไหล ขออนุญาตเก็บก่อนครับ หลังนี้มาบ่พี่น้อง โอ้ย บ่มาเลยครับ บ่มา ไปหลังต่อไปครับ เบิ่งหลังนี้ที่ใหญ่มาเป็นจั่งใดพี่น้อง คิดว่ามันเสียแล้วครับ เสียเฉยวันนี้ โอ้ย ผมก็งึดคือกัน มาบ่ มาบ่พี่น้อง บ่มาครับ โอเคครับผม ไปหลังต่อไปกัน หลังข้างหน้าเป็นจั่งใดครับพี่น้อง เมื่อวานก็บ่มานี่ครับ หรือว่ามาอยู่พี่น้อง มื้อนี้มาครับผมพี่น้อง มื้อนี้มาครับ โอ้โห วันนี้เขามาครับผมพี่น้อง นี่ บ่แม่นตัวเก่าเด้อครับ ตัวใหม่ครับผม โอ้ย ได้คู่หนึ่งครับผม พี่น้อง นี่ครับ ขออนุญาตเก็บครับผม นี่ครับ ได้มาเดียวแล้วครับผมพี่น้อง โอเคครับผม ไปเรื่อยๆแล้วครับ หวังว่าพี่น้องก็คงสิได้เบิ่งนะครับว่าใส่ไปหม่องใดแด่ แต่ว่าก็เอามาใส่ใหม่ประมาณ 10 หลังนะครับมื้อนี้ ไปครับ ข้างหน้านี่สองหลังครับผมพี่น้อง บ่รู้ว่าจะมาบ่ครับ มันหมานเด้อ มาบ่ครับผม โอ้โห เต็มครับ หลังนี้ผมย้ายมา โอ้ย ดำปึ๊ดพี่น้อง นี่ เป็นจั่งใดครับ สามตัวครับผมพี่น้อง เอา ขออนุญาตเก็บก่อนครับ อึ๊บ อื้อหือ นี่ครับผม จัดมาสามตัวครับ เก็บครับพี่น้อง เดี๋ยวไปข้างหน้าอีกหน่อยนึงครับ มันจะมาบ่พี่น้อง หลังใหม่ครับ หลัง แต่ใส่หม่องเก่าครับ มาบ่พี่น้อง โอ้ย บ่มาเลยครับ นี่ครับ ไปครับ นำทางไปคือเก่า ข้างล่างนี่หลังหนึ่งครับ เป็นจั่งใดพี่น้อง สิมาบ่ครับ เอามาลุ้นกันพี่น้อง หาลุ้นกันครับ มาไหม จะมาไหม จะมาไหม โอ้โห บ่มาเลยครับผม บ่มาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ขวด ไปครับ ลงไปข้างล่างหมดแล้วครับบัดนี้ หลังข้างหน้านี่จะมาบ่ครับ ข้างสวนยาง มาบ่พี่น้อง โอ้ บ่คือแล้วครับ บ่มีครับผม ไปครับ หม่องเก่าพุ้นล่ะหมาเฮา ตรงนี้เป็นจั่งใดครับ มาบ่พี่น้อง โอ้ย หลังนี้บ่มา หลังนั้น โอ้ หลังนั้นมาครับ เอ้ย เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดู มันสิอ่อนกัน โอ้ หลังนี้มาเสยพี่น้อง แต่หลังนั้นบ่มาครับ หลังผมเอามาใส่ใหม่ หลังนี้มา ขออนุญาตเก็บครับผม โอ้โห นี่ครับ เอ้ย จะว่าเป็นหยังเนาะ ไปครับ ขออนุญาตเก็บพี่น้อง ปาด พี่น้อง ถนนหนทาง โอ้ น่าทายดีครับ รถก็ไปยากมายากพี่น้อง คือว่าล่ะ ทางไปนาเนาะ บ่แม่นทางไปบ้าน แต่ว่ามันเป็นคอนกรีตอยู่นี่พี่น้อง แต่ว่าหากเป็นหลุมเป็นบวกหลายครับ หลังนี้เขาเป็นจั่งใดครับ โอ้ย บ่มาคือเก่า ไปเบิ่งหลังนั้นครับ หลังข้างหน้า หลังข้างหน้านี่ได้ตลอดครับ แต่ว่าบ่รู้มื้อนี้จะมาบ่พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ บ่มีไม้กันสั่นคือจั่งเพิ่นครับ ใช่ล่ะ มาบ่พี่น้อง โอ้โห มาคือเก่าครับ หนึ่งคู่ครับผม นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับ เก็บครับผม โอเคเลยครับ ได้คู่หนึ่ง ตัวเป็นตัวน้อยครับ เขาจี เก็บครับ มาครับ เบิ่งหลังนี่ บ่มาโดนครับ มื้อนี้มาประมาณ โอ้ ดำปื๊ดครับพี่น้อง เก็บครับ นี่ ห่างหายไปหลายมื้อครับหลังนี่ มามื้อนี้ โอ้ สามตัวเลยพี่น้อง ขออนุญาตเก็บครับผม โอ้โห อึ๊บ นี่ครับ สามตัวงามๆ เลยครับ แจ๋วพี่น้อง มา หมานมาแล้ว หมานมาแล้ว ขออนุญาตใส่ขวด อยู่ใกล้ๆ นี่แหละครับ จะมาบ่พี่น้อง ฝนก็ตกดีเป็นตาหน่ายครับ มีบ่ มีบ่พี่น้องมีบ่ เดี๋ยวไปคือจังแมงคามนี่มันแม่นบ่ครับเดี๋ยวผมเบิ่งก่อน บ่แม่นครับ ไปครับ หลังนึงจะก่อไผ่นี่ บ่รู้ว่ามันสิมาบ่พี่น้อง ก่อไผ่นี่ได้ทุกมื้อเด้ แต่มื้อนี้จะมาบ่เป็นจั่งใด มาบ่โอ้มาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปเป็นดำๆอยู่ครับ น่าจะตัวหนึ่งแหละครับ ก็เดี๋ยวไปมันเป็นดำๆอยู่ ตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ เก็บครับผม หลังนึงอยู่ใกล้ๆนี่ครับ เป็นไงน้อหลัง มาใส่ไม้มันกับบ่ทันมาปานใด นี่ครับ เอาโอเคครับผมเบิดแล้วครับ สวัสดีครับผมพี่น้อง กับมื้อนี้อาจจะปิดคลิปอยู่ข้างทางเลยเด้อครับรถก็จะหลายเด้อครับ มันเป็นทางไงพี่น้อง แต่ได้มาหลายอยู่ครับมื้อนี้ ครับ มื้อนี้หลายครับมื้อนี้เดี๋ยวผมนำให้เบิ่ง 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 ได้16ตัวครับผมพี่น้องมื้อนี้ ก็หลายอยู่ครับพี่น้อง ลางเทื่อก็อาจจะนับลงได้นะครับ นี่ครับ เอาขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์นะครับ ทุกการติดตาม ขอบคุณครับผมวันนี้ก็สิลาไปด้วยบรรยากาศข้างทางครับโอ้ แต่ผมบ่ถ่ายก็บ่มาดอกครับรถน่ะ นี่ครับ แต่บ่ถ่ายก็บ่มาดีรถพี่น้อง เขียวครับผม บรรยากาศ อยู่ข้างทางนี่นะครับ ไปครับ